ดี คนที่มีเมตตาก็เช็คง่าย ไปไหนก็จะชอบมีผู้คนเข้ามาอยู่ใกล้ชิด ใกล้ชิด เพราะอยู่แล้วเย็นนะ อยู่แล้วเย็นสงบเย็นปลอดภัย ใครก็อยากอยู่ใกล้ ส่วนคนที่แบบมีโทสะรุนแรงอ่ะ เจ้าอารมณ์อย่างเงี้ย โทสะรุนแรง ใครๆก็ไม่อยากอยู่ใกล้นะ อยู่ใกล้มันร้อน มันจะมีพลังเนี่ยผลักออกไป โทสะนี่กิเลสเนี่ย จะมีลักษณะผลักออกไป จะมีแรงกดดันผลักออกไป ส่วนธรรมะเช่นเมตตาจะมีลักษณะดึงดูด แรงดูดเข้ามา เปิดร้านขายของก็ขายดีอยู่แล้ว มีแรงดูดนะ ใช่ไหม มีแรงดูด นี่แหละนางกวัก ไม่ต้องกวักอย่างนี้นะ กวักไปเรื่อยอย่างเงี้ย โดเรมอนเสียบไฟฟ้ากวักทั้งวันไม่มีใครเข้าเลย โดเรมอนกวัก แต่เจ้าของร้านไม่มีเมตตาเลยอย่างเงี้ย เอาแค่สบตาพอเดินผ่านปุ๊บ โอ้ รู้สึก อืม เดินผ่านร้านนี้รู้สึกว่ารู้สึกดีอ่ะ น่าแวะเข้าไป แล้วก็ยิ่งได้มีการปฏิสัมพันธ์ การเสิร์ฟ การพูดจาปราศัยเขาเนี่ย อืม เป็นมิตร มิตรก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีแก่มิตร เขาก็มาอีก มาแล้วเขารู้สึกสบาย ผ่อนคลาย เจอเจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใสพนักงานทุกคน อย่างเงี้ย ถึงหน้าตาอาจจะประหลาดประหลาดหน่อยอะไรเงี้ย หน้าตาไม่ได้ดีแต่ว่าใจดีใจงามใช่ไหม